สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนุ่มเหนือนะคะ วันนี้หนุ่มเหนือทำต้มเห็ดถอบนะคะ แล้วก็กับพริกป่น ซ้ำคนก็กับน้ำพริกอะหยังอ๋อ น้ำพริกแจ่ว หรือว่าแจ่วบองอย่างเงี้ยเนาะ ทุกคนก็มักกับอั้นเนาะ แต่บ้านหนุ่มเหนือกิ๋นกับพริกป่นแล้วก็เกลือนะคะ ใผตี้ยังบ่ได้กิ๋นข้าวแลงมากิ๋นตวยกั๋นนะคะ กับน้ำชาค่ะ บรรยากาศมันหื้อ นุ่มนะคะ เห็ดถอบได้มาจากแม่สะเรียงค่ะ บ่เกยได้กิ๋นอันตี้นุ่มที่สุดในโลก ก็มากิ๋นกับเนี่ยค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อหนุ่มเหนือตวยนะคะ มันมีเท่าเลยค่ะ หนุ่มเหมือนคนซื้อ กิ๋นกับน้ำชาซะเหมาะ ก็เนี่ยลองหีบผ่อเนาะ นัก ต้มอุ่นๆ ฮ้อนๆ เลยค่ะ ตักใส่นี้เลย ซ้ำคนก็โรยในนี้นะคะ ตี้บ้านหนุ่มเหนือนะ ตี้อื่นอย่างใดบ่ฮู้นะคะ <laughs> เปิ้นจะกิ๋นเหมือนเฮาก่อนะคะ บางเตื้อหนุ่มอยู่ตังเหนือ หนุ่มเหนืออยู่ตังเหนือก็บ่มีคนเหนือได้กิ๋นเหมือนกั๋นนะคะ หรือว่ามีก้าบ้านหนุ่มเหนือได้กิ๋นอย่างอี้ <laughs> แปลกหมู่อะค่ะ หนุ่มกู้เม็ดเลยค่ะ ขาว นี่กิ๋นต้มเห็ดถอบอย่างเดียวกับน้ำชาค่ะ เหมือนยำเห็ดถอบไปเลย ของกิ๋นคนดอยค่ะ มากิ๋นตวยกั๋นนะคะ ก่ำลังได้ซื้อเห็ดหนุ่มถอบ เห็ดถอบหนุ่มเนี่ยค่ะ <laughs> เห็ดหนุ่มถอบ กับน้ำชาค่ะ ชื่นใจ๋ ลิตรละ 100 นะคะ ตี้เยียะก๋านตี้ทำงานเปิ้นเอามาขายเนาะ มาจากแม่สะเรียง แม่สะเรียงนี่มีแม่ฮ่องสอนก่อค่ะ บ่ฮู้จักเหมือนกั๋น <laughs> กรุบกรุบกรุบอะค่ะ ขาวกู้เม็ดเลยนะคะ กิ๋นบ่ดายนะคะ ถ้าคนก็ว่ามันแบบกับข้าวหรือว่าอย่างอื่นเนาะ มันกับข้าวแล้วมันเป๋นแหมรสชาตินึ่งแบบ บ่น่ากับข้าวค่ะ กิ๋นบ่ดายนะคะ ลำแต๊ก่ะ ลำแต๊ เห็ดถอบตางบ้านหนุ่มเหนือถ้าจะออกละ ตางลี้บ้านโฮ่งปู้นนะคะ ถ้าจะออกแล้วค่ะ วันนั้นหนุ่มเหนือปิ๊กบ้านป้อก็ไปเก็บ แต่บ่ฮู้ว่าจะได้กี่ลิตรนะคะ ลืมถามไป ค่ะ หยิบเลย ใผบ่เกยกิ๋นเห็ดเผาะก็กิ๋นเถอะเน่อ ของมันลำนะ <laughs> ลิตรนึ่งได้ถ้วยป๋ายนะคะ ถ้าเอาต้มหรือว่าเอาอะหยังนะคะ ถ้าผัดก็น่าจะได้นักอยู่ เพราะว่ามันเป๋นซอยเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเนาะ ผิดหวังแต๊ๆ จะซื้อ ได้ซื้อนะ เหมาะ จ๋ำคนก็เอากับน้ำพริกข่านะคะ จ๋ำได้ละ ฮะ หมดเลยนะคะ หมดเหมือนกั๋นนะคะ ค่ะ วันนี้หนุ่มเหนือก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าชมกั๋นต่อนะคะ รับชมกั๋นต่อไปนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะคะ ติดตามกั๋นมานักๆ นะคะเน่อ จะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านลงคลิปแหมน้อยนะคะ เฮ้ย ย้อย <laughs> ถ้าจะลำเกิน ฮ้อนนะคะ ขนาดเปิดพัดลมแล้วนะยังฮ้อนอยู่เลย ค่ะ วันนี้หนุ่มเหนือขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ